เอาละครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับช่องติวเตอร์ทุกคนนะวันนี้เรานะครับมาอยู่กันกับเกม Ragnarok Origin Global นั่นเองนะครับซึ่งทางช่องนะครับผมก็ได้ทดลองเล่นมาประมาณเดือนกว่าแล้วเนาะก็ค่อนข้างประทับใจกับตัวเกมเลยนะครับถึงแม้จะมีปัญหามาบ้างหรือว่าอะไรมาบ้างก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเราเราโอเคกับตัวเกมเราโอเคกับรูปแบบการเล่นนะครับผมค่อนข้างมากนะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างจะมีการปรับแก้แล้วก็พยายามแก้ debug ต่างๆนะครับในเกมถือว่าโอเคกับผู้ให้บริการด้วยก็ถือว่าเล่นสนุกพอสมควรใดๆนะครับคลิปนี้เราจะมาไกด์ให้ทุกคนได้รู้นะครับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแนะนำดีกว่านะครับผมตัวของติวเตอร์เองเนี่ยได้ทดลองเล่นแล้วนะครับผมในช่วงที่เล่นเนี่ยก็ได้ทำการเก็บประสบการณ์แล้วเขาเรียกว่าอะไรประยุกต์สำหรับสัตว์เลี้ยงมาให้ทุกคนแล้วกันคลิปนี้ก็สำหรับ mage หรือว่าสำหรับ High Wizard โดยเฉพาะนะครับฉะนั้นเราไปดูกันเลยนะครับว่าสัตว์เลี้ยงที่แนะนำที่ติวเตอร์แนะนำเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวเราจะเปิดในหน้านี้ให้ดูจะได้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะนี่นะครับเป็น wish list นะครับผมสำหรับตั๋วทองเริ่มต้นเลยนะครับมันจะมี choice หลักที่เราจะบอกกับทุกคนว่าควรเลือกซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาเริ่มที่คลาส A ก่อนนะครับถ้าใครนะครับผมที่หาสัตว์เลี้ยงคลาส S ไม่ได้จริงๆเราไหวแค่ A อะไรเงี้ยเราไม่ได้เติมจะแนะนำเป็นอะไรสำหรับ Wizard นะครับผมขอแนะนำเป็นตัว Fire Spirit นะครับผมอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะเพราะว่าเราอะได้ไปลอง Fire Spirit ในการฟาร์มอะมันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่าพระกับ Wizard อะเขาสามารถใช้ skill ที่เคาน์เตอร์ธาตุเป็นหลักได้ใช่ไหมแล้วน้อง Fire Spirit เนี่ยดัน เป็นธาตุไฟ skill Meteor Storm ได้ก็แรงพอสมควรด้วยทำให้ช่วยเคลียร์มอนได้ดีสำหรับคนที่เล่น Wizard กับเล่นพระเนี่ยค่อนข้างดีเลยในช่วงต้นเกมเลยแนะนำว่าให้มีน้องเก็บไว้ในกระเป๋านะครับผมดีมากๆเลยนะยิ่งมี tier สูงๆยิ่งดีเพราะว่าน้องช่วยฟาร์มได้ดีแน่ๆนะครับสำหรับมอนกองเดียวนะโดยทำไมเราถึงแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่าพระทั้ง High Wi เนี่ยเราต้อง counter damage ใช่ไหมสำหรับธาตุอ่ะเอออย่างพระเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องไปตีพวก undead นะครับผมเป็นหลักส่วน Wizard ที่เล่นต้นเกมเนี่ยเขาก็จะมี skill ตัวแม่ของเขานะครับก็จะมี skill อย่างเช่น Meteor Storm นะครับที่เป็น skill หมู่แรงๆจวดๆนะครับผมตั้งแต่ต้นเกมซึ่งส่วนเนี้ยนะมันเป็นส่วนที่วิเคราะห์แล้วว่า Fire Spirit เนี่ยเหมาะสำหรับ High Wizard กับพระเพราะว่าเราส่วนใหญ่เจ้าตัว Wizard จะไปตีมอนธาตุดินนะครับเพราะว่ามันใช้ไฟเคาน์เตอร์ได้ Meteor Storm counter ได้ซึ่งสัตว์ Fire Spirit เนี่ยเขาใช้ท่า Meteor Storm เหมือนเจ้าของเลยทำให้ combo กันได้นะครับเขาปิดมอนได้เร็วทำให้เราอาจจะแบบไม่โดนมอนโจมตีแล้วก็เคลียร์มอนเร็วด้วยนะครับผมในการเก็บเลเวลส่วนต่อมานะครับผมในช่อง ของเอ้ยในส่วนของพระเนี่ยเขาก็ไปตี monster ส่วนใหญ่ที่เป็น undead ใช่ไหมแล้ว monster ที่เป็น undead เนี่ยเขาก็แพ้ไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทำให้เคาน์เตอร์ได้ ด้วยนะครับทำให้พระเนี่ยก็เคลียร์มอนได้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันนะซึ่ง สอง ตัวนี้เป็นอะไรที่เราค่อนข้างคิดว่าเหมาะมาก Fire Spirit สามารถเข้าไปใช้กับตัวในส่วนของนักเวทกับพระได้ค่อนข้างดีเลยในการเก็บเลเวลแล้วก็ต่อมานะครับที่ไฮวิควรมีนะครับก็ถ้าใครเป็นสายเล่น skill ธาตุลมก็แนะนำว่าให้ไปหาน้อง Abyss Witch นะครับหรือว่าน้องหมึกดำเพราะว่าน้องหมึกดำเนี่ยช่วยให้เราสามารถลงไปตี monster ใน map ที่เป็น บาดาลได้นะ Undersea ใต้น้ำอะไรเงี้ยก็มีน้องไปเนี่ยน้องสามารถที่จะเปรี้ยงลงไปเนี่ยมอนเจ็บหนักกันหมดนะครับแล้ว skill เราเคลียร์ไปอีกเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บมอนได้เร็วขึ้นด้วยนะครับผมแต่ก็เป็นทางเลือกเนาะสำหรับใครที่เล่นสายสายลมอ่ะเออมันก็เล่นได้ต่อมานะครับผมสิ่งที่ wizard หลายๆคนอาจจะเลือกกันแล้วเราก็คิดว่ามันก็เป็น standard ที่โอเคนะครับอย่างเช่นน้องเฮติเบบี้นะครับหรือน้องหมานะครับผมซึ่งน้องหมาตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ provoke นะครับหรือว่าไปยั่วยุ monster ให้เข้ามาตีเขาได้นะครับทำให้ skill วงของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับ wizard ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำแล้วก็ตัวต่อมานะครับที่เอามาควบคู่กับ Fire Spirit ได้เนี่ยก็จริงๆก็เป็นน้องปลาหมึกนะครับผมเป็น Squidgit นะครับ Squidgit เนื่องจากว่ามันทำให้ skill ของเราแรงขึ้นนะครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถ build damage ได้นะครับผมที่ tier หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อสิบวิที่น้องไล่ออกมานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราแนะนำเนาะสัตว์เลี้ยงหลักนะครับสำหรับ tier A นะครับเราแนะนำเป็น Fire Spirit นะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวที่สองที่เป็นทางเลือกนะครับเราให้เลือกได้สามตัวระหว่าง Abyss Witch นะครับผมซึ่งจะช่วยให้เราไปเคลียร์มอนใต้น้ำได้นะครับแต่ว่า ดูจากความจำเป็นน้องน่าจะจำเป็นน้อยที่สุดเพราะเราไปเน้นตีธาตุดินซึ่งแรงกว่าด้วย Fire Spirit อยู่แล้ว ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Heady Baby นะครับที่สามารถยั่วยุมอนได้ในช่วงต้นเกมทำให้เราใช้ยาน้อยลงเจ็บป่วยน้อยลงนะครับเราสามารถเคลียร์มอนได้ให้น้องดึงมอนเข้ามานะครับ ตัวต่อมาตัวสุดท้ายที่แนะนำก็คือน้อง Squidgit นะครับเพราะว่าน้อง Squidgit เนี่ยช่วยเพิ่ม damage นะครับทำให้ตัวเจ้าของเนี่ยก็ปิดมอนได้เร็วขึ้นด้วยตัวเองได้ด้วยแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยน้องบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่า damage ของผู้เล่นเนี่ยน้อยมากถ้าสมมติว่า damage ของผู้เล่นนะครับมี หนึ่งพัน เงี้ยก็ได้ไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอืมก็ถือว่าถามว่าเยอะไหมมันก็มันก็ถือว่าเป็น damage นะแต่แบบเราคิดว่าถ้าไปช่วงกลางเกมอ่ะน้องจะมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของช่วงกลางเกมอ่ะทุกคนจะมี damage พอสมควรแล้วเออมันเลยเห็นผลแบบเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเพราะฉะนั้นน้อง Squidgit เนี่ยหาไว้ได้นะครับแต่ว่าช่วงแรกๆก็ใช้ไปอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่แต่หาเก็บอ่ะหาได้แต่เอา Fire Spirit เป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าสุ่มออกมาได้น้อง Squidgit เยอะๆก็ดีนะครับเพราะว่ายิ่งเขาได้ tier สูงขึ้นเขาก็จะ buff damage ได้แรงมากขึ้นต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงใน tier S ที่ติวเตอร์แนะนำกันดีกว่าจากประสบการณ์เราแนะนำอะไรนะครับผมถ้าเป็นสายเก็บเวลนะจริงๆเราแนะนำเอ่อไม่ด้วงก็เป็นกวางอย่างใดอย่างหนึ่งนะเรียกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับการเริ่มต้นถ้าเราเติมการันตีหรือว่าควรจะเลือกหนึ่งตัวเนี่ยเราแนะนำว่าให้เลือกสองตัวเนี้ยมาใน pull แรกก่อนเลยถ้าเราได้ Earth Lord เนี่ยความสามารถของ Earth Lord คือสามารถ provoke มอนใน ระยะ ห้า เมตรรอบตัวได้ใช่ไหมมันก็ทำให้ skill วงของ Wizard เนี่ยที่เราใช้กันเนี่ยอย่างเช่น Meteor Storm นะครับผม Storm Gust นะครับหรือว่าเป็น Lord of Vermilion นะครับหรือว่าจะเป็น skill อะไรอะ skill หินอะเออที่มันเป็นหมู่อะเอออันนั้นก็ถือว่าสามารถใช้คู่ Earth Lord ได้เพราะว่า Earth Lord เรียกมอนมาใช่ไหมมากองรวมกันก็ใช้ skill หมู่ในการเคลียร์มอนตามธาตุที่เคาน์เตอร์ได้ไป ส่วนพอมาคลาสอ่าคลาสไฮวีแล้วอะเราสามารถใช้ Earth Lord ควบกับ Gravity Gravitation Field ได้ในการวางเจ้าตัววงอันนั้นอะแล้วก็ให้ Earth Lord เรียกมอนมา ซึ่งแรงมากๆนะครับผมก็เป็นอีกสัตว์ตัวหนึ่งที่ทำให้ Wizard เนี่ยไม่ค่อยโดนมอนมอนจ้วกเท่าไหร่ แล้วก็เป็นตัวที่เรียกมอนมาเยอะทำให้เวลเร็วขึ้นด้วยนะครับไปหามอนที่กองกองกันเวลขึ้นแบบพุดปาร์ตเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคือน้องกวางดูเนลนะครับผมน้องกวางดูเนลเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราแนะนำจริงๆแนะนำมากกว่าด้วงด้วยซ้ำเพราะว่าน้องมี damage ที่จวดจ้าดมาก มันสามารถเรียกมอนรอบๆในระยะประมาณ สามถึงสี่ เมตรได้ด้วยอ่ะ เออ จากที่น้องกระทืบอะมอนรอบๆอ่ะ แนะนำให้หาจุดที่มอนมีสักประมาณสองกองอ่ะ น้องจะทำความสามารถได้ดีมากๆ มันจะกระทืบมอนตรงนั้นมาด้วยพร้อมกับทำ damage แล้วก็มาโดนวง skill ของเรา อย่างเช่น Meteor Storm หรือว่าเป็น Gravitation Field เงี้ย ก็สบายเลยชิวๆทำให้เราฟาร์มได้ง่ายมากนะ ถ้าเรามีด้วงหรือว่ามีดูเนลนะครับผม แต่สำหรับการตีบอสเนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่าศักยภาพนะของน้องกวางเนี่ยกับด้วงเนี่ยมันมันมันคนละแบบ อืม ถามว่าถ้าเรามี Earth Lord เนี่ยเหมาะกับใคร Earth Lord เนี่ยจริงๆเราว่าเหมาะกับพระมากกว่านะ เพราะว่า Earth Lord เนี่ยสามารถบิวของแล้วก็อัพ status ที่เป็น Vit ได้เยอะทำให้มีเลือดแบบหลัก ห้าหมื่น ไปถึงแสนได้เลยนะครับ เพราะว่าการทำของการทำ status ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วย Earth Lord ได้เยอะเนาะเราเห็นเลือดเยอะสุดตอนนี้น่าจะเกือบแสนแล้วป่ะ Earth Lord ในเซิร์ฟอืมอ่าถ้าเราจำไม่ผิดนะ แสดงว่า Earth Lord เนี่ยเราว่าถ้าจะเอาเหมาะสมจริงๆเราว่าเหมาะสมกับพระที่จะไปเก็บแต้ม heal ใน เอ็ม วี พี อ่ะเออถ้าพระมี Earth Lord แล้ว heal Earth Lord ของตัวเองแล้วให้ Earth Lord ไป provoke มอนกับบอสอะไรตรงนั้นน่ะแล้วรับ damage skill หนักๆอ่ะเราสามารถ heal Earth Lord แล้วก็ได้แต้มไอ้นี่ด้วยนะแต้มแบบ เอ็ม วี พี ติดอันดับเลยอ่ะเออเพราะว่าเราอ่ะมีด้วงสองตัวในตี้ใช่ป่ะแล้วมอนบอสมันเป็นบอส เอ็ม วี พี อะไรเงี้ยแล้วตี้เรามีพระสองคนเออแล้วเขาก็ลุมกันฮิวน้องด้วงกันเนี่ยก็คือฮิวจนติด top บ่อยมากๆนะครับผมก็เป็นอะไรที่สนุกดี <laughs> นะครับผมสำหรับใช้ด้วงเหมือนเป็นกลโกงนิดนึงเลยอ่ะเอออืมเพราะว่าในช่วงแรกๆอ่ะมันไม่มีผู้เล่นหรือว่าไม่มีสัตว์ตัวไหนที่ถึกแล้วก็เลือดเยอะเท่าด้วงแล้วอ่ะเออณช่วงณตอนเนี้ย เราก็ตอนนี้ก็ยังเยอะที่สุดด้วยนะด้วงเลือดเออเราก็เลยเชียร์ว่าถ้าคนเป็นพระจะไปโกงการล่ามอน เอ็ม วี พี ก็เอาด้วงไป แต่ถ้าเอากวางไปทำ เอ็ม วี พี อย่างเงี้ยไม่รอดนะ น้องโดนกระทืบตายก่อน น้องบิวเลือดยากแต่ damage ถึง damage น้องจะทำได้แรงคิดใหญ่ๆแรงแต่แบบมันก็ไม่คุ้มกับการที่เอาน้องมายืนอ่ะเออถามว่าถ้าถ้าตี เอ็ม วี พี เราแนะนำอะไรสำหรับ mage อะเราแนะนำว่าให้หาอันทชา อืม เพราะว่าอันทชาเนี่ยทำทำเป้าเดี่ยวได้แรงที่แรงมากๆตัวหนึ่งดีกว่า ไม่ถือว่าแรงที่สุด ถือว่าแรงมากๆ เราว่าซามูไรอะถ้าไปอยู่กับมือของคนที่ตีเร็วมากๆ ซามูไรก็โหดมากๆเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่สามารถใช้กับ mage ได้นะเราก็เลยเชียร์อันทชาสำหรับการล่า เอ็ม วี พี นะครับผมนะ ตามเป้าประสงค์ที่ได้บอกไปนะ ถ้าเอาไปเวลนะสองตัวนี้นะครับ ทั้งเวลทั้งวอลดีมากๆนะครับ แล้วก็อันทชาก็เอาไปวอลได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไป พี วี พี สามสาม ก็โหดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับการล่าบอสเนี่ย เราเชียร์ในส่วนของด้วงกับ อ่าอันอันทชามากกว่านะครับผม โอเค สรุปคลิปนี้นะครับผมหลักๆก็ตามที่ได้พูดไปเนาะสัตว์เลี้ยงเราก็มีอีกหนึ่ง trick ด้วยนะครับผมที่จะแนะนำทุกคนว่าควรที่จะไปโฟกัสนะก็คือสัตว์เลี้ยงอะ่ะไม่ว่าจะเป็น P Attack นะครับผมหรือว่าจะเป็น M Attack เนาะ มันสามารถที่จะติด Critical ได้ทั้งคู่เลยนะครับผม นะ skill ด้วยนะนี่ skill ของเขาอ่ะสามารถติด Critical ได้ด้วยนะครับผม แต่เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเนาะเราพาไปดูในห้องบิวเพราะว่ากวางเราอะติดคีทุกคน เราก็สงสัยว่าตอนแรกอะทำไมเราไปดูช่องของต่างประเทศใช่ป่ะเขามีกวางติดคีเราก็เลยมาลองทำดูอ้าวติดจริงว่ะเซิร์ฟเราก็ติดเออเราก็เลยแบบอ่าเราก็มาทำกวางติดคีกันเลย อ่ะเดี๋ยวให้กวางตีไปนี่ตีธรรมดาก็ติดนะ skill ก็ติดเห็นปะ เออมันเจ๋งตรงนี้ทุกคน skill ติดขีได้แต่ต้องบิวของดีๆหน่อยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะข้อมูลทั้งหมดข้อความทั้งหมดที่ได้พูดออกไปนะครับเป็น ส่วนที่เกิดจากประสบการณ์การใช้แล้วก็การวิเคราะห์ว่ามันดีกับอาชีพ Wizard นะครับเราไม่ใช่คนที่เล่น Wizard เก่งที่สุดแล้วก็ไม่ใช่คนที่เติมแล้วทำของ Wizard ได้ทุกมิติ เหมือนคนอื่นๆที่เขาเล่นกันแต่เราก็แนะนำในส่วนที่เรียกว่าเติมน้อยหรือว่าไม่เติมได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไกด์ตัวนี้ไป ใช้ในการเลือกสัตว์เลี้ยงดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนนะบ๊ายบาย